เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 342 คิดแต่สิ่งดีๆ คนประเภทนี้อย่าว่าแต่น้องหกเลยต่อให้เป็นคนนอกการเชิญให้มากินข้าวที่บ้านก็เป็นเรื่องที่สมควร อีกอย่างก็คือพี่สะใภ้รองเจ้าอยากได้ยินเจ้าเหวินเทาพูดจากปากตัวเองเกี่ยวกับเรื่องค้าขายข้าวสารหากไปกินข้าวที่บ้านเจ้าเหวินเทาก็มีแค่พี่รองเจ้าที่ไปเพียงคนเดียวหล่อนจะตามไปด้วยก็คงไม่ดีและคงได้ฟังแค่สิ่งที่พี่รองเจ้านำกลับมาเล่าต่อแต่พี่รองเจ้าเป็นคนงุ่มง่ามแบบนั้นเชื่อไม่ได้แม้แต่นิดเดียว พี่สามเจ้ามาหาพี่สี่เจ้าแล้วก็ได้ยินสะใภ้สี่กำลังบ่นถึงเรื่องที่ว่าคนอื่นร่ำรวยกันหมดเหลือแต่บ้านพวกเขาที่ยังเป็นคนจนอยู่หากเป็นเช่นนี้ต่อไปลูกชายก็คงไม่มีแล้วพี่สามเจ้ารู้สึกได้ว่าคนคนนี้คงใกล้เป็นบ้าเต็มทีแล้ว เจ้าสี่เขาตะโกนเรียก พี่สี่เจ้ากำลังล้างถั่วเมื่อเห็นพี่สามเจ้าจึงเงยหน้าพูดพี่สามมาแล้วเหรอไม่ต้องห่วงถั่วนี้ล้างสามรอบแน่นอน พี่สะใภ้สี่เจ้ารีบออกมาจากด้านในห้องพี่สามมาแล้วเหรอคะพี่ดูถั่วสิฉันล้างจนสะอาดแล้ว พี่สามเจ้าไม่ไว้ใจกับคำพูดของสะใภ้สี่เจ้าจริงๆจึงเดินเข้าไปดูในห้องก่อนจะออกมานั่งตรงหน้าพี่สี่เจ้าฉันมีเรื่องอยากคุยกับนายหน่อย เรื่องอะไรพี่สี่เจ้าทำงานไปพลางพูดคุยไปพลาง พี่สะใภ้สี่เจ้าก็เดินเข้ามาฟังด้วยความสงสัยเช่นกัน พี่สามเจ้าจึงพูดเรื่องที่จะซื้อขายข้าวสารไปหนึ่งรอบคืนนี้พี่สะใภ้รองบอกแล้วว่าให้ไปรวมกันที่บ้านนั้นพวกเราสี่พี่น้องจะได้ดื่มแล้วก็คุยไปด้วยเลย พี่สี่เจ้าไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแต่พี่สะใภ้สี่เจ้ากลับรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาน้องหกจะไปซื้อขายข้าวสารเหรอเนี่ยนี่เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะสุดท้ายแล้วก็เป็นพี่น้องกันไม่ต้องห่วงนะพี่สามถึงเวลาพวกเราไปกันหมดแน่นอน พี่สามเจ้าถึงกับมุมปากกระตุกไปกันหมดครอบครัวนี้มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ตั้งกี่คนพี่สะใภ้รองจะยอมเหรอ ดีนะที่ไม่ได้ไปกินข้าวบ้านเขา ได้ถึงเวลานั้นพวกเธอไปก็แล้วกันนะฉันขอตัวก่อนยังต้องไปบอกเจ้าหกอีกพี่สามเจ้าลุกขึ้นทำท่าจะกลับ พี่สามไม่นั่งก่อนเหรอพี่สะใภ้สี่เจ้ารั้งไว้ด้วยความกระตือรือร้น ไม่ล่ะพวกเธอทำงานต่อเถอะพี่สามเจ้าโบกมือกล่าว พี่สี่เจ้าพูดถึงประเด็นสำคัญขึ้นมาหนึ่งประโยคพี่สามพี่ยังไม่บอกเลยนะว่าต้องเตรียมเงินทุนสำหรับซื้อขายข้าวสารเท่าไหร่ พี่สามเจ้ายังไม่ได้พูดเรื่องเงินทุนพี่สะใภ้สี่ก็รีบพูดว่าคุณพูดอะไรของคุณเงินทุนอะไรกันมีน้องหกอยู่พวกเรายังต้องออกเงินทุนอีกเหรอ พี่สามเจ้าเกือบจะหลุดหัวเราะออกมาจริงๆเลยเฮ้อ เจ้าหกบอกว่าจะรวมเงินกัน10,000 หยวนถึงเวลานั้นก็จะแบ่งกำไรให้ตามจำนวนเงินทุนว่าใครออกมากออกน้อยพี่สามเจ้าตอบ พี่สะใภ้สี่เจ้าถึงกับประหลาดใจอะไรนะยังต้องออกเงินด้วยเหรอ พี่สามเจ้าแอบไม่มีความสุขเท่าไรนักไม่ออกเงินจะทำค้าขายได้ที่ไหนกันล่ะ แต่น้องหกมีเงินหนี้สำรองจ่ายให้สักหน่อยก็สิ้นเรื่องแล้วไม่ใช่เหรอพี่สะใภ้สี่เจ้าพูดอย่างมีเหตุผลถึงเวลานั้นพอได้กำไรมาก็คืนให้น้องหกก็ได้แล้ว พี่สามเจ้าถึงกับหมดคำพูดน้องสะใภ้สี่คิดไว้สวยหรูจริงๆใช้เงินตัวเองไปซื้อขายหลังจากได้กำไรมาก็ยังต้องแบ่งให้เธออีก ถ้าเป็นเธอเธอจะยอมเหรอ ถึงเวลานั้นทำงานให้เยอะขึ้นสักหน่อยก็ได้แล้วไม่ใช่เหรอพี่สะใภ้สี่เจ้าโต้แย้ง ทำงานให้เยอะขึ้นหน่อยต้นปีแบบนี้มีเหรอจะขาดแรงงานพวกเธอปรึกษากันเองก็แล้วกันฉันไปก่อนล่ะพี่สามเจ้าขี้เกียจจะต่อความยาวสาวความยืดแล้วจึงขอตัวกลับไป พี่สะใภ้สี่เจ้าส่งเสียงชี้จริงๆเลยคิดว่าจะเป็นเรื่องดีๆผลลัพธ์ที่ได้กลับคิดจะเอาเงิน พี่สี่เจ้ามองหล่อนปราดหนึ่งไม่ไปก็ไม่ต้องเอาเงินไปแล้วไม่ใช่เหรอ พี่สะใภ้สี่เจ้ากลอกตาใส่เขาทำไมจะไม่ไปเรื่องดีๆแบบนี้ไม่ไปก็โง่แล้วเรื่องนี้พี่สามไม่ได้เป็นตัวตั้งตัวตีสักหน่อยต้องดูน้องหกนู้นคืนนี้พวกเราไปที่บ้านพี่สะใภ้สองไปฟังดูว่าน้องหกจะพูดยังไงคุณทำตัวให้มั่นคงไว้นะถ้าบอกจะเอาเงินก็บอกไปว่าไม่มีให้บอกว่าตัวเองทำงานได้ก็พอ พี่สี่เจ้าไม่ได้พูดอะไรพี่สะใภ้สี่เจ้าจึงถามด้วยความไม่พอใจอีกครั้ง ถึงเวลานั้นคุณบอกว่าไปก็คือไปคุณบอกไม่ไปก็คือไม่ไปพอใจหรือยังพี่สี่เจ้าพูดอย่างไม่สบอารมณ์ พี่สะใภ้สี่เจ้ารีบครุ่นคิดถึงเรื่องนี้และไม่ได้บ่นอีกต่อไป พี่สามเจ้าไปบอกเจ้าเหวินเทาแล้วว่าคืนนี้ให้ไปรวมตัวกันที่บ้านพี่สะใภ้สองเจ้าเหวินเทาไม่ได้อยู่บ้านเขาจึงฝากเย่ชูไว้ระหว่างนั้นก็บอกถึงเจตนารมณ์ของสะใภ้สี่ไปด้วยบอกให้เย่ชูไปบอกเจ้าเหวินเทาสักหน่อยจะได้มีแผนในใจถึงเวลานั้นก็อย่าทำลายมิตรภาพระหว่างกันละพี่สามเจ้ากล่าว ไม่หรอกค่ะพี่สามไม่ต้องห่วงเหวินเทารู้ดีว่าต้องทำยังไงเย่ชูชูกล่าว พี่สามเจ้ากลับไปแล้วเย่ชูก็ได้แต่ยิ้มอย่างขมขื่นรู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ตอนนี้แค่เริ่มก็คิดจะเอาเปรียบกันแล้ว ตอนค่ำเมื่อเจ้าเหวินเทากลับมาเย่ชูก็นำคำพูดของพี่สามเจ้ามาบอกเขาถ้าพี่สะใภ้สี่ยืนกรานไม่ออกเงินจะทำยังไง ไม่ออกเงินก็ไม่ต้องไปสิเจ้าเหวินเทาพูดอย่างสบายๆภรรยาคุณไม่ต้องห่วงหรอกผมมีวิธีจัดการกับหล่อนอยู่แล้ว คุณต้องระวังคำพูดด้วยนะอย่าใส่อารมณ์ล่ะ รู้แล้ว ระหว่างที่คุยกันอยู่พี่สามเจ้าก็มาหา เขามาที่นี่เพื่อเรียกเจ้าเหวินเทาไปกินข้าวและถือโอกาสนำปลากลับไปด้วย เจ้าเหวินเทาหยิบปลาตัวใหญ่ให้พี่สามเจ้าหนึ่งตัว พี่สามเจ้ายิ้มจนหุบยิ้มไม่ได้แล้วปลาตัวใหญ่ขนาดนี้กินสองมื้อก็ยังไม่หมด เจ้าเหวินเทาพูดด้วยรอยยิ้มนี่ไม่ใช่ปลาเป็นให้ทำอาหารค่ำนี้นี่แหละอย่าเก็บไว้เลยถึงตอนนี้อากาศจะเย็นแล้วแต่วางค้างคืนไว้คืนหนึ่งก็ไม่สดแล้ว พี่สามเจ้าพยักหน้าก่อนจะนำปลากลับไปให้พี่สะใภ้สามเจ้าให้หล่อนทำคู่กับเต้าหู้สองก้อนกินกับพวกเด็ก ฮ่าฮ่า ที่บ้านของพี่สะใภ้รองเจ้าครึกครื้นอย่างมากพี่สะใภ้รองเจ้าและต้าอยากกับข้าวที่ดีที่สุดออกมา8อย่างมีแบบเย็น4อย่างและแบบร้อน4อย่างซึ่งเป็นอาหารพื้นๆทั้งหมดมีไข่คนผักกาดขาวผัดเปรี้ยวหวานเนื้อแดงรมควันตุ๋นกับถั่วแขกเส้นเล็กๆมันฝรั่งผัดพริกแห้งยำหัวไชเท้าหั่นฝอยผักกาดขาวดงเค็มถั่วลิสงและยำแตงกวาทุบที่นานๆทีถึงจะทำอาหารจานหลักก็คือบะหมี่แป้งขาวทำมือต้มซุปให้ร้อนม้วนบะหมี่ออกมาแล้ววางตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งจะกินค่อยนำเส้นลงไปในหม้อไม่เช่นนั้นเส้นจะเกาะเป็นก้อนทำให้ไม่อร่อย พี่สี่เจ้ามาถึงนานแล้วพี่สะใภ้สี่เจ้าย่อมพาลูกๆทั้งสามคนมาด้วยพวกหล่อนนั่งคุยกับพี่สะใภ้รองเจ้าอยู่ด้านนอกส่วนพี่สี่เจ้าและพี่รองเจ้ากำลังนั่งคุยกันอยู่ในบ้าน ซานหยาและซื่อหยาช่วยต้าหยาทำงานส่วนเถี่ยต้านและหลูต้านไปให้อาหารกระต่ายแล้ว ทำไมน้องหกกับพี่สามยังไม่มาอีกเนี่ยพี่สะใภ้สี่เจ้ารอจนแอบร้อนใจแล้ว ไม่เป็นไรหรอกวันนี้มีไฟฟ้าค่ำหน่อยก็ไม่เป็นไรพี่รองเจ้าเริ่มจัดอาหารลงบนโต๊ะ พี่สะใภ้สี่เจ้าหันไปพูดพล่ามกับลูกสาวทั้งสองของเธอไม่เห็นป้ารองของเธอยกอาหารหรือไงยังไม่ไปช่วยอีก สองหยาจึงรีบไปช่วยต้าหยาเห็นแล้วก็รู้สึกไม่พอใจอย่างมาก พี่สะใภ้รองเจ้ากล่าวเธอทำอะไรเนี่ยทำให้พวกเด็กๆตกใจทำไมซานหยาซื่อหยาไปล้างผักกาดขาวกับพี่สาวพวกเธออีกเดี๋ยวจะได้เอามาจิ้มกับน้ำพริกไม่ต้องมาช่วยป้าหรอก พี่สะใภ้สี่เจ้ากล่าวไม่เป็นไรยายเด็กสองคนนี้ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละอาหารในบ้านสองคนนี้ก็เป็นคนทำพี่สะใภ้รองเจ้ามองดูเด็กน้อยทั้งสองที่ดูผอมแห้งเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็มอมแมมจึงอดไม่ได้ที่จะพูดว่าอย่าหาว่าฉันบ่นเธอเลยนะซานหยากับซื่อหยาก็โตแล้วเธอเองก็ควรจัดระเบียบให้ลูกได้แล้วไปโรงเรียนก็ควรทำให้ลูกๆดูดีสักหน่อยสิ พี่สะใภ้สี่เจ้าแค่นเสียงออกจากลำคอลูกสาวเหม็นโฉไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็กลายเป็นคนของบ้านอื่นอยู่ดีมีอะไรต้องจัดระเบียบฉันไม่อยากให้สองคนนี้ไปเรียนด้วยซ้ำนี่อายุแค่นี้ไม่เรียนหนังสือแล้วจะให้ไปทำอะไรพี่สะใภ้รองเจ้ากล่าว ก็กลับมาทำงานไงไม่งั้นก็เท่ากับกินฟรีน่าสิ ซานหยาและซื่อหยายืนก้มหน้าฟังโดยไม่พูดอะไรต้าหยาพูดว่าอาสะใภ้สี่คุณครูบอกว่าต้องเรียนหนังสือนะคะไม่เรียนหนังสือไม่ได้ คุณครูนี่ดูแลกว้างขวางดีจริงเนอะพี่สะใภ้สี่เจ้าพูดอย่างไม่แยแส ระหว่างที่พูดเจ้าเหวินเทาและพี่สามเจ้าก็เดินเข้ามาด้านในลานบ้านพร้อมกัน คุยอะไรกันอยู่เหรือคึกคักเชียวพี่สามเจ้ากล่าว
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ